ฟันสึกในกรณีที่มันสึกตรงบริเวณที่เราใช้บดเคี้ยวนะคะ จริงๆก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันเนาะเอ่อฟันสึกอาจจะเกิดจากการเคี้ยวของแข็งๆบ่อยๆ เป็นระยะเวลานานๆ ก็ทำให้เนื้อฟันสึกลงไปได้ หรือว่าฟันสึกที่เป็นหลุมๆลักษณะเป็นกลมๆ อันนั้นก็จะเกิดจากการทานของเปรี้ยวๆบ่อยๆอ่าอันนั้นก็ทำให้สึกได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าฟันสึกแล้วก็อาจจะต้องมาพิจารณาดูอีกทีว่าสามารถอุดฟันได้หรือเปล่า อ่าถ้าเกิดว่าหลุมบางทีมันไม่ได้ลึกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะยังอุดไม่ได้หรืออุดแล้วมีโอกาสหลุดอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสึกลงไปในระดับหนึ่งแล้วก็อุดได้ หรือบางทีถ้ามันสึกลงไปมากๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องพิจารณาทำเป็นครอบฟันแทน ถ้า ฟันสึกเนาะจริงๆสามารถสึกได้ทุกซี่เลยนะคะ ก็เอ่อถ้าเป็นฟันกรามตรงนี้เนาะมันก็สึกได้ตรงบริเวณด้านบดเคี้ยวอืมตรงฟันหน้าก็สามารถสึกได้เหมือนกันอ่ะ ก็ฟันเขี้ยวทุกอย่างสึกได้หมดเลย ยังไงก็อย่าลืมมาพบทันตแพทย์แล้วก็รับการตรวจฟันทุกๆหกเดือนนะคะ